สารคดีย่ำสันดอย จากทางสมิงผ่านและวิญญาณไพร โดยสังคีตจันทนโพธ เสลดพังพร ล่าสัตว์มาก็มาก ท่านผู้อ่านคงจะไม่รังเกียจที่จะแนะนำของในป่าให้ทราบเพื่อเป็นความรู้บ้าง สิ่งนั้นก็คือเสลดพังพร ซึ่งเป็นพืชประเภทว่านยาชนิดหนึ่ง พังพรนี้เป็นคำรวมของสัตว์ตระกูลกระรอกที่เคยเห็นทั่วๆไป เป็นสัตว์ที่ไม่ชอบขึ้นต้นไม้เหมือนกระรอก เสลดหมายถึงเสมหะ แต่เมื่อนำมาเรียกรวมกันว่าเสลดพังพรหมายถึงต้นไม้ที่เป็นพืช ครับผมจะพาท่านผู้อ่านได้รู้จักพังพรสัตว์กึ่งป่ากึ่งบ้านเสียก่อน เพราะในการเดินป่าท่องไพรย่ำสันดอนนั้นเสลดพังพรช่วยชีวิตพรานและคนบ้านป่าเมื่อถูกอสรพิษกัดต่อยเอาได้ผลดีนัก ท่านผู้อ่านอยู่ในเมืองอาจจะไม่เชื่อแต่คนบ้านป่าและพรานเชื่อสนิทเพราะใช้ได้ผล มนุษย์ชอบเลี้ยงสัตว์แต่พังพรถึงจะเป็นสัตว์ที่ดูท่าทีว่าจะเลี้ยงง่ายเหมือนกระรอกแต่ก็ไม่ค่อยมีใครนิยมเลี้ยงหากมีผู้คิดจะเลี้ยงคำตอบอยู่ในเรื่องนี้แล้ว ไม่เหมือนก็คล้ายๆกับนกกระจอกซึ่งไม่เคยมีใครจับมาใส่กรงเลี้ยงนั่นแหละครับ พังพรมีลักษณะและสีสันเหมือนกระรอกทุกอย่างเป็นสัตว์กินเนื้อขนาดเล็กเท่าที่สถิติการสำรวจพังพรมีถึง36ชนิดถิ่นกำเนิดอยู่ในแอฟริกาและก็เอเชีย ชื่อสากลเรียกมองโกสพังพรมีชื่อเสียงในด้านการเป็นนักต่อสู้งูตัวฉกาจแต่ความจริงแล้วเป็นสิ่งจิ๊บจ้อยส่วนย่อยในชีวิตของมันพังพรเป็นสัตว์ที่กินเหยื่อแทบทุกชนิด เคยมีผู้นำไปทดลองให้ปราบหนูแทนแมวแต่ปรากฏว่าไม่เพียงแต่หนูเท่านั้นแมวและสัตว์เลี้ยงอื่นๆพังพรหวดเรียบแทบจะสูญพันธุ์ไปเลยก็มี มันจะอยู่ปะปนกับสัตว์อื่นๆทั่วทุกหนทุกแห่ง จึงไม่เป็นของแปลกที่ท่านผู้อ่านเดินเดินอยู่ ตามขอบป่าละเมาะแม้ในกรุงเทพจู่ๆก็มีสัตว์เหมือนกระรอกเดินผ่านนั่นแหละคือพังพรละ หลายชนิดขึ้นต้นไม้ไม่ได้แต่พังพรทุกชนิดว่ายน้ำได้เมื่อคราวจำเป็น ไม่อยากจะเชื่อเมื่อเคยมีผู้เล่าว่าพังพรนั้นกินจระเข้ได้โดยมุดเข้าไปในปากขณะที่มันหลับแล้วก็กินตับไตไส้พุงจนทะลุออกกลางหนังหน้าท้อง ผมก็ไม่เคยพบเพียงแต่เล่าสืบต่อกันมา พังพรดำรงชีพอยู่ด้วยอาหารทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นหนอนหรือทากแมลงต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั๊กแตนนกและงู พังพรกับงูเป็นคู่รักคู่แค้นที่จะต้องต่อสู้กันไปอีกนาน กิตติศัพท์การเป็นจอมสังหารงูของพังพรเป็นที่รู้กันมานานนับศตวรรษ การต่อสู้ของสัตว์ทั้งสองมักจะเป็นไปในรูปการสู้ตัวต่อตัวมีขนาดไล่เลี่ยกันมีหลักฐานว่าพังพรกินงูโดยที่กระดูกงูในกระเพาะอาหารของมันเป็นสิ่งยืนยันถ้างูใหญ่กว่าพังพรก็มักจะเลี่ยงเสีย งูเห่าขนาดใหญ่เคลื่อนไหวได้เร็วแต่ก็พ่ายพังพรเพราะงูชูคอลำตัวได้สูง50เซนติเมตรมันก็จะมีขีดความสามารถฉกได้ในระยะเดียวกันคือ50เซนติเมตรส่วนพังพรกระโดดงับคองูได้ในระยะไกลทำให้มันปลอดภัยจากการฉกของงู งูถึงแม้จะมีพิษมากมีอันตรายมากแต่เขี้ยวของงูก็ดูสั้นและจะต้องกัดอย่างแรงจึงจะปล่อยพิษเข้าสู่ร่างของคู่ต่อสู้ได้ ด้วยลักษณะการต่อสู้แบบนี้งูเห่าไม่มีทางที่จะนำมาใช้กับพังพรได้ง่ายนัก แถมพังพรยังมีขนหนาและภูมิต้านทานพิษงูได้อีกด้วยเหมือนกับเห็ดเป็นพิษคนบริโภคนั้นถึงตาย แต่สำหรับเต่าเห็ดเหล่านั้นกลับกลายเป็นอาหารอันโอชะ พังพรจะฉกเหยื่อของมันหลายต่อหลายครั้งและในที่สุดงูก็จะถูกงับที่คอซึ่งเป็นจุดที่อ่อน ไม่มีใครให้เหตุผลได้ว่างูเห่าและพังพรมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาตั้งแต่รุ่นไหนสมัยไหนพบกันไม่ได้เป็นเข้าปะทะกันทุกทีสู้กันจนกว่าจะแพ้ชนะหรือไม่ก็ตายกันไปข้างหนึ่งเพียงเพื่อพิสูจน์ศักดิ์ศรีต่อกันว่าเราจะไม่มีคำว่าแพ้นอกจากตายและมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆที่กล่าวมานี้คือสัตว์คล้ายกระรอกชนิดหนึ่งตัวใหญ่เรียกกันว่าพังพรและที่ว่าเสลดพังพรนั้นโปรดเข้าใจว่าไม่ใช่น้ำลายหรือเสลดของพังพรแต่เป็นพืชชนิดหนึ่งพันไม้พุ่มที่มีสรรพคุณในการแก้พิษงูและอื่นๆได้อย่างชะงัด คนในบ้านป่าดงดอยนั้นอยู่ห่างไกลความเจริญขาดแคลนทุกอย่างไม่ว่าอาหารการกินและยารักษาโรค ครับแปลกแต่ก็เป็นความจริงที่ว่าบาดแผลที่เลือดไหลไม่หยุดนั้นผมเห็นตามตาว่าคนบ้านป่าเขาเอาใบหญ้าสาบเสือหรือที่ทางภาคเหนือเรียกว่าแมงวาย หลังจากนำมาทุบพอกเอาไว้เลือดจะหยุดเดิน เสลดพังพรเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กที่มีหนามแหลมลักษณะเกือบจะเป็นพันไม้เลื้อยแต่ไม่ใช่ลำต้นแข็งเปลือกออกสีค่อนข้างขาวกิ่งก้านสีเขียวเข้มปนน้ำตาล กระดูกกลางใบสีแดงค่อนข้างไปทางชมพูหนามยาวแหลมงอกเหนือโคนใบเป็นหนามหุ้มโคนใบใบละคู่ปลายหนามจะพุ่งชี้ลงต่ำมีลักษณะเหมือนเขี้ยวงู งูพิษมีเขี้ยวสองเขี้ยวที่ขากรรไกรบนและก็ด้านหน้า เสลดพังพรเป็นไม้ที่มีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยการที่ไม่ค่อยจะแพร่หลายนักนั้นอาจจะเป็นเพราะเจ้าของหวงแหนปกปิดไม่ยอมให้ใครรู้จักต้น ทั้งนี้เพื่อว่าตอนที่จะนำไปรักษาพิษงูหรือเพื่อจะใช้เป็นเครื่องประกอบให้ผู้อื่นเห็นว่าตนมีอาคมขลัง คนส่วนมากจึงคุ้นแต่เพียงชื่อเสลดพังพร ควรแต่ไอ้ที่จะหาคนรู้จักนั้นยากเต็มที เสลดพังพรจะออกดอกตอนปลายฤดูฝนต่อต้นฤดูหนาว ดอกชูตั้งเป็นฝักตูมคล้ายดอกชุมเห็ดเมื่อฝักดอกโตเต็มที่จะมีดอกอ่อนงอกขึ้นตามกลีบฝักบานเป็นสีเหลืองดอกบานเพียง 3-4 วันก็จะร่วงโรยฝักดอกจะเริ่มแห้งและกลีบฝักดอกนี้จะกลายเป็นเมล็ด พันร่วงหล่นลงดินก็จะกลับงอกเป็นต้นอ่อนขึ้นมาอีก ไม่ต้องการแสงแดดจัดใบจะแกรนเล็ก หากน้ำท่วมสัก2 วันรากจะสำลักน้ำใบเหลืองโทรมตาย แต่ละภาคของประเทศไทยเรียกชื่อเสลดพังพรไม่เหมือนกันบางแห่งเรียกว่าต้นเขี้ยวงูบางแห่งเรียกว่าต้นสารพัดพิษ บางบ้านปลูกเสลดพังพรไว้รอบบ้านแทนรั้วอาศัยหนามแหลมคมรูปเขี้ยวงูแทนลวดหนามก็มี คนบ้านป่าใช้ต้นใช้ใบเสลดพังพรรักษาโรคงูสวัด ซึ่งเป็นโรคผิวหนังเป็นตุ่มมีน้ำใสๆขึ้นเป็นเส้นกล่าวกันว่าถ้ารอบอกจะหายใจไม่ออกแล้วก็ถึงตายได้ อาการมีไข้และยอกขัดเดินหลังแข็งใช้ใบเสลดพังพรตำพอกเพียงคืนเดียวอาการไข้ก็จะลดและหมดอาการขัด ชาวบ้านนอกบ้านป่าถือว่าชะงัดเสียยิ่งกว่ายาฉีดเสียอีก บางรายถูกปลาดุกยักษ์หรือเงี้ยงปลาปักมีอาการแพ้ปวดจนมีอาการหนาวขนลุกเกลียวมีไข้ใช้ใบเสลดพังพรมาตำบีบน้ำมะนาวซีกหนึ่งลงผสมแล้วเอาพอกที่แผลแทบไม่น่าเชื่อเพียงอึดใจอาการปวดจากพิษก็จะหายไปจนหมดสิ้นและเป็นปกติในที่สุดและชั่วเวลาอันเล็กน้อย คนชาวไร่ชาวสวนที่ถูกงูถูกตะขาบกัดแมงป่องต่อยส่วนมากใช้ใบเสลดพังพรนี้ทุบพอกรักษาหายมาแล้วหลายราย ถ้าท่านผู้อ่านไม่เชื่อลองให้มดคันไฟกัดที่ขาหรือแขนดูก็ได้แล้วทดลองเอาใบเสลดพังพรตำแล้วพอกดูครับผู้เขียนบอกให้เป็นวิทยาทานไม่มีใครรู้ว่ามันหายไปได้ยังไง ผมเคยคุยกับนักล่างูเห่าอาชีพเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่จะออกไปจับงูเห่ามาขายเป็นสินค้านั้นเขาจะเด็ดเอาใบเสลดพังพรใส่กระเป๋าเสื้อไปด้วยเมื่อพบรูงูก็จะลงมือขุดทันทีโดยมีลูกมือเป็นคนขุดและตัวเขาเองจะคอยคว้าคองูตะครุบเอา งูบางตัวจับได้มันจะแว้งกัดเอาเมื่อเอางูใส่ข้องแล้ว เขาก็จะเอาใบเสลดพังพรใส่ปากเคี้ยวจนแหลกแล้วพ่นลงไปที่แผลงูเห่ากัด บางวันเขาถูกงูกัดถึง 3-4 ครั้งเขาก็ยังคงจับงูได้ทั้งวัน เสลดพังพรใช้รักษาได้สารพัดพิษตั้งแต่มดคันไฟแมงป่องตะขาบงูพิษตลอดจนโรคผิวหนังน้ำเหลืองเสียงูสวัดและเริม วิธีใช้ก็ไม่ยากเย็นอะไรถ้าพิษนั้นแค่แมลงกัดต่อยก็ใช้แต่ใบตำแล้วพอก บางรายที่ถูกเงี่ยงปลาดุกปลาแขยงก็บีบน้ำมะนาวลงบนใบเสลดพังพรที่พอกลงไปด้วย แต่การใช้รักษาพิษงูนั้นแต่ละภูมิภาคไม่เหมือนกันคือใช้ใบเสลดพังพร1กำมือโขลกให้ละเอียดแล้วเติมเหล้าโรงหรือเหล้าขาวประมาณ1ก้องหรือมากกว่านั้นคั้นเอาน้ำกรอกปากให้คนถูกงูกัดกินให้คนเจ็บกินได้ครั้งเดียวถอนพิษงูได้ทุกรายไม่เคยปรากฏว่าคนเจ็บมีอันตรายถึงเสียชีวิตเลย ผมเคยพบว่าทางบ้านวังกะพีจังหวัดอุตรดิตถ์มีการรักษาพิษงูด้วยใบเสลดพังพรโดยใช้ใบ20ใบโขลกตำกับสารส้ม1ก้อนเล็กคนผสมกับเหล้าโรงครึ่งถ้วย คั้นเอาน้ำให้คนเจ็บกินเอากากที่เหลือพอกบาดแผลสารส้มมีสรรพคุณในการฟอกเลือดให้หมดพิษเร็วขึ้นระหว่างการรักษาภายใน7วันต้องงดของแสลงเช่นกล้วยสุกทุกชนิดของหมักของดองทุกชนิดสัตว์เลื้อยคลานทุกอย่างแม้แต่ปลาไหล คนเจ็บที่ถูกพิษงูไม่ว่าจะเป็นงูเห่าสามเหลี่ยมไม่ว่าอาการจะร่อแร่แค่ไหนตามวิธีการรักษาเช่นนี้ยังไม่พบว่ามีใครเสียชีวิตเลย ภูมิภาคแถบอุตรดิตถ์พิษณุโลกตากเรียกงูสามเหลี่ยมว่างูทับทางส่วนทางปากช่องมวกเหล็กดงพญาเย็นเรียกงูอย่างเดียวกันว่างูปล้องสนวน งูชนิดนี้พิษร้ายแรงมากมีอาการรวดเร็วทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียหนังตารีหายใจฝืดที่ว่ารุนแรงกว่างูอื่นก็คือทำให้เป็นอัมพาตไปทั่วตัวล้มนอนทับคาทางที่กำลังเดินอยู่แล้วก็จะสิ้นใจภายในเวลาอันสั้น พันไม้ที่มีสรรพคุณคล้ายเสลดพังพรอีกอย่างหนึ่งก็คือพญางูและรางจืด ต้นรางจืดนี้มีสิ่งต่างๆในการรักษาโรคพิษงูได้ไม่เท่าเสลดพังพร มีเถาคล้ายกันแต่ไม่มีหนามแหลมเหมือนเขี้ยวใช้รักษาคนที่ถูกยาเบื่อยาเมาลำต้นรางจืดใบออกสีเขียวอ่อนใบยาวเรียวริมใบหยักบ้างเล็กน้อย เมื่อเติบโตเต็มที่จะแตกกิ่งและทอดลำไปตามดินเลื้อยขึ้นพาดร้าน ออกดอกตอนปลายฤดูฝนต่อต้นฤดูหนาว ต้นรางจืดมีผู้เข้าใจว่าเป็นต้นเสลดพังพร ถ้างูไม่มีพิษก็พอใช้รักษาได้แต่คุณภาพไม่เท่าเสลดพังพร ต้นเป็นเถาหากทำร้านให้อยู่ก็จะเลื้อยขึ้นพาดร้านดอกเป็นช่อสีปูนแห้งดูแปลกตา รางจืดชอบดินชุ่มชื้นและมีแสงแดดเพียงเล็กน้อยไม่แก่กล้า สำหรับรางจืดที่ใช้แก้พิษนั้น ผู้เขียนเคยพบว่าเขาใช้ใบรางจืดสักกำมือหนึ่งตำให้ละเอียดคนผสมกับน้ำสาวข้าวและคั้นเอาน้ำยากรอกปากให้คนไข้กิน ไม่ต้องเข้าสุราหรือสารส้มเช่นเสลดพังพร รางจืดบางคนเรียกว่าเสลดพังพรตัวเมียเพราะไม่มีหนามเหมือนเขี้ยวงูความจริงแล้วรางจืดเป็นไม้ซุ้มใหญ่รูปและเส้นกลางใบเป็นสีแดงอย่างเดียวกับเสลดพังพร ผิดกันตรงที่ไม่มีหนามกิ่งก้านก็อ่อนเปราะกว่า รางจืดเป็นพืชที่หาได้ยากในอดีตนั้นปัจจุบันมีโอกาสแพร่หลายออกไปทั่วประเทศยังประโยชน์ให้ประชาชนตามที่ห่างไกลในป่าและภูดอยได้อย่างมหาศาล คงจะจำกันได้ว่าผมเคยเขียนเรื่องคางคกไฟผ่านสายตาท่านผู้อ่านมาแล้วพิษของมันขนาดที่ว่าที่อยู่บริเวณรอบๆแห้งกรอบเฉา ลูกสุนัขซึ่งไม่รู้จักพิษสงดีเกิดซุกซนไปงับมันเพียงเพื่อจะเล่นๆเท่านั้นพิษของคางคกไฟทำให้หน้าบวมปากเจออุมตุยน้ำลายไหลยืดความร้อนในตัวสูงบริเวณหน้าท้องบวมแดงเป็นจ้ำๆหลายแห่งครางสมสาร ผมได้พบว่าเพื่อนผู้เป็นเจ้าของสุนัขเอาเสลดพังพรรักษาแบบวิธีแรกที่กล่าวมากรอกยาลงในลำคอแล้วมันก็หาที่ซุกตัวนอน ผมไม่แน่ใจว่ามันตายหรือเปล่าแต่ปรากฏว่า3 ชั่วโมงหลังเห็นมันออกวิ่งเล่นได้เหมือนปกติปราศจากริ้วรอยบวมที่หน้าและปาก ครับท่านผู้อ่านผมขอแนะนำยากลางบ้านกลางป่าให้ผู้รักป่าทราบไว้บ้างเผื่อว่าสักวันหนึ่งอาจจะเป็นประโยชน์มหาศาลก็ได้เพราะในป่านั้นพิษงูบางชนิดพรานนั้นกลัวนักกลัวหนา เรื่องพกมะนาวติดตัวไปนั้นก็อาจจะกันได้แต่ถ้าถูกหานช้างร้องตำแยดงตะลังตังช้างงูขบตะขาบกัดเสลดพังพรช่วยท่านได้ บาดแผลเลือดออกมากไม่หยุดใช้ใบสาบเสือทุบๆแล้วโปะได้ผลครับเชื่อเถอะคนบอกไม่ใช่ยาผีบอกนะครับ